สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะซึ่งใช้ประกอบการเรียนออนไลน์ของชั้นป .5 นะคะ อันดับแรกเรามาทบทวนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนค่ะ เช่น เศษ2ส่วน5กับเศษ3ส่วน5นะคะเศษ2ส่วน5เราก็จะเขียนรูปได้เป็นแบบนี้นะคะแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันแล้วระบาย2ส่วน เศษ3ส่วน5ก็เช่นกันนะคะก็จะได้แบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันแล้วระบาย3ส่วนดังนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าเศษ2ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน5ก็คือเปรียบเทียบตัวเศษเลยเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันนะคะ ต่อไปการเปรียบเทียบจำนวนคละที่จำนวนเต็มเท่ากันและเศษส่วนมีตัวส่วนเท่ากันเช่น2เศษ3ส่วน4กับ2เศษ1ส่วน4นะคะเราจะเห็นว่าจำนวน2เท่ากันนะคะ อันแรก2เศษ3ส่วน4ถ้าเป็นรูปก็จะเป็นจำนวนเต็ม2รูปนะคะแล้วก็เศษ3ส่วน4คือเศษส่วน2เศษ1ส่วน4ก็จะเป็นจำนวนเต็ม2รูปเหมือนกันนะคะและเศษส่วนคือเศษ1ส่วน4ดังนั้นในเมื่อ2มันเท่ากันเราก็จะเปรียบเทียบ เศษ3ส่วน4กับเศษ1ส่วน4ดังนั้นจึงได้ว่า2เศษ3ส่วน4มากกว่า2เศษ1ส่วน4ค่ะ ต่อไปการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เช่นเศษ11ส่วน15กับเศษ4ส่วน5เราจะทำตัวส่วนที่น้อยให้เท่ากับตัวที่มากนะคะ เราก็นำเศษ4ส่วน5มาแล้วหาว่าจำนวนอะไรที่คูณ5แล้วได้เท่ากับ15ซึ่งก็คือเลข3ดังนั้นเราก็จึงนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เป็นเศษ12ส่วน15ค่ะ ดังนั้นเรานำ11ส่วน15มาเทียบกับ12ส่วน15ก็จะได้ว่าเศษ11ส่วน15น้อยกว่าเศษ12ส่วน15ดังนั้น เศษ11ส่วน15จึงน้อยกว่าเศษ4ส่วน5นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการคูณไขว้ เช่นเศษ3ส่วน5กับเศษ4ส่วน7เราจะใช้เลข3เป็นข้างซ้ายนะคะ คูณไขว้มาหาเลข7นะคะ ก็จะได้ผลคูณเป็น3คูณ7ได้21อยู่ข้างซ้ายส่วนข้างขวา ก็คือ4นะคะ เราจะใช้คูณไขว้มาหาเลข4ก็จะได้เป็น ขอโทษนะคะคูณไขว้มาหาเลข5นะคะก็จะได้เป็น4คูณ5เท่ากับ20นะคะดังนั้นผลลัพธ์ข้างซ้ายจึงมากกว่าข้างขวา เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าข้างซ้ายคือเศษ3ส่วน5มากกว่าข้างขวาคือเศษ4ส่วน7ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนคละที่จำนวนนับไม่เท่ากัน เช่นเศษ2เศษ4ส่วน7กับ1เศษ3ส่วน4เราก็เปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อนนะคะ เนื่องจาก2มากกว่า1ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปดูตัวหลังแล้ว เราก็สรุปได้เลยว่า2เศษ4ส่วน7มากกว่า1เศษ3ส่วน4ค่ะ ต่อไปการเปรียบเทียบจำนวนคละที่จำนวนนับเท่ากันนะคะ เช่น5เศษ2ส่วน3กับ5เศษ7ส่วน9เนื่องจากจำนวนเต็มคือ5มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็จึงไปเปรียบเทียบตัวหลังก็คือเศษส่วนเศษ2ส่วน3เปรียบเทียบกับเศษ7ส่วน9ใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็น2คูณ9ได้18ด้านขวาก็จะเป็น7คูณ3ได้21นะคะ เพราะฉะนั้น ด้านซ้ายน้อยกว่าด้านขวาคำตอบก็คือ5เศษ2ส่วน3น้อยกว่า5เศษ7ส่วน9ค่ะ สุดท้ายนะคะ การเปรียบเทียบเศษเกิน เราจะทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ เช่น เปรียบเทียบ32ส่วน5กับ41ส่วน8เราก็นำ32ส่วน5มาทำให้เป็นจำนวนคละด้วยการนำไปหารนะคะ ที่นักเรียนเรียนมาแล้ว32หารด้วย5ก็จะได้6ครั้งได้30นะคะ5 6 30ลบกันเหลือเศษ2เพราะฉะนั้นเศษ32ส่วน5ก็จะมีค่าเท่ากับ6เศษ2ส่วน5ค่ะ ต่อไปตัวที่2เศษ41ส่วน8เราก็นำไปตั้งหารเช่นกันนะคะ41หารด้วย8ก็จะได้5ครั้ง8 5 40ลบกันก็จะเหลือเศษ1ดังนั้น41ส่วน8ก็คือ5เศษ1ส่วน8เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบจำนวนเต็มก็คือ6มากกว่า5ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า6เศษ2ส่วน5มากกว่า5เศษ1ส่วน8ค่ะ ค่ะวันนี้คิดว่านักเรียนก็คงน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ทั้งเศษส่วนธรรมดาแล้วก็ที่เป็นจำนวนคละนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนักเรียนก็สามารถไปทำใบงานต่อไป ตามคำสั่งในคลาสรูมได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ